แปลกเฮีย นี่ห้องถึงแล้ววะเนี่ย อ๋อ หนีไม่โดนเลยคุณดูเนี่ย สิบนี้แม่งเหมือนจะชนะง่ายจริงแล้วแม่งเดินลากหัวแม่งได้เลยนะ มาเด้อ สวัสดีครับคุณดูผมเลย์วัดสุดนะครับคุณดูวันนี้เราอยู่กับ warz NAMTHIPZ นะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เป็นแนว เอ็ม เค นะแอดมินได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่แล้วนะครับมาดูผมให้ดูก่อนเลยนะว่าเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรบ้างนะผมก่อนที่เราจะไปดูโปรโมชั่นนะอันดับแรกให้ดูกิจกรรมแชร์กลุ่มก่อนนะคุณดูแชร์แค่สามกลุ่มได้อะไรบ้างได้กล่องห้าสิบ สิบกล่องนะได้ ซี พี ไว้เช่าตัวละครหนึ่งร้อย ซี พี นะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เปลี่ยนชื่อหนึ่งสิทธิ์นะ แอดมินแอดมินจะเขียนเลขหนึ่งนะแต่ไปเขียนสระอานะครับผมก็คือจำนวนหนึ่งสิทธิ์นะแต่ไปเขียนสระอามันเออแอดมินอะไม่ดูให้ถี่ถ้วนนะครับผมแล้วก็ได้เซต S บวกสองเซตนะ หัวตัวปืนอย่างละสองเซตนะครับผมมาดูโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นนี้เหมือนเหมือนอ่ามันมีพกกับ วี เอส นะคอนโดนี่นะครับผมเติมห้าสิบเอ้ยไม่ใช่เติมห้าสิบได้เซตได้อะไรบ้างได้กล่องห้าสิบนะครับผมส่วนเซตจะเริ่มที่ สามร้อยนะสามร้อยบาทนะครับผมมันมีกล่องสุ่มด้วยนะกล่องสุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบนะได้ห้ากล่องนะสุ่มระดับ สาม เอส กับ เอส อาร์ นะครับผม มากกว่า เอส อาร์ ก็คือเซต เอส อาร์ บวกนะก็คือเติมสามร้อยได้เซตหนึ่งนะแล้วก็มากกว่าเซต เอส อาร์ บวกก็คือเซต เอส เอส อาร์ นะครับเติมห้าร้อยได้เซตหนึ่งนะ แล้วก็อัปเดต วี พี แปด ด้วยนะคุณดู <coughs> เติมหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะครับผมหนึ่ง หนึ่งอันนะแต่ถ้าคุณเติมโปรโมชั่นพันเลยคุณจะได้รับ หกอันนะได้ S S S R สองเซตได้เซต เอส อาร์ บวกสี่เซตได้กล่องร้อยห้าสิบยี่สิบห้ากล่องได้กล่องห้าสิบสองร้อยกล่องนะประมาณนี้นะ เติมห้าสิบได้ตัวละครโปรโมชั่นด้วยคนดู เนี่ยตัวสองตัวเนี้ยก็ไปเล่นเล่นกันได้นะครับประมาณนี้นะแล้วลืมลืมลืมมีมีตัวสั่งทำด้วยนะคนดู เติมห้าร้อยได้บัตรตัวสั่งทำหนึ่งหนึ่งตัวนะถ้าเติมพันได้สองตัวนะก็ไปเช่ามาได้นะครับผมต่อมากิจกรรมฟาร์มบอสนะคนดูของ rate drop ตามนี้เลย อันนี้ดาวเอสองพันไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันเท่า เอส เอส บวกหรือเปล่าหรือว่าเท่า สาม เอส นะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าดับบอสห้าสิบกล่องฟาร์มบัตรแลก วี ไอ พี ต่างๆบิตคอย แล้วก็อันนี้ต่อมานะคนดูกิจกรรมออนเวลานะออนหนึ่งชั่วโมงได้ตัว on ก็คือทำลอกไว้อะตัว on เนี่ยคือทำลอกไว้อะเอาง่ายๆอะ ให้เด็กน้อยมานั่ง on แล้วก็เล่นตัว on กันนะคนดูทางที่ดีนะมาหาซื้อตัวสั่งทำเล่นดีกว่านะราคาสองสามร้อยร้อยสองร้อยประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโปรโมชั่นใหม่อะ แล้วก็ประมาณนี้ดูเอาแล้วกัน หมดแล้วสำหรับNAMTHIPZ นะเดี๋ยวเราเข้าลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม เลได้ทำการเติม หนึ่งพัน บาทนะครับผมดูสำหรับใครที่อยากอยากจะอ่าอยากจะซื้อของเลนะเลเติม หนึ่งพัน บาทนะก็ พ่อค้าเจียว หนึ่งหนึ่งสามเอเท่าสิบสี่ นี่นะครับผมมีไอ้นี่แน่นคนดูกดอยู่คราฟนะสำหรับใครที่มี เอส เอส อาร์ เก่านะก็คือ rate drop มันก็ มามาแลก เอส เอส ได้นะ rate drop มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ rate drop มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ มันไม่น่าได้หรอมั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนดูโอกาสแตกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันใครใครคือมีของเก่าก็มากด craft เล่นได้นะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวโปรกล่องเลยกล่องโปรโมชั่นนะครับผมนี่กล่องนี้เลย มีอะไรบ้าง วี พี แปด ผมมีแปดใบนะคนดูตอนนี้คือผมใช้ วี พี เจ็ด อยู่ใช่ไหมอ่ะผมกดใช้เลยนะใบหนึ่งใครจะซื้อ วี พี แปด มาผมมีค่ายนะ อ้าวมีหกใบนี่ว่าเชี่ยตากูลาย ผมใช้ไปแล้วใบหนึ่งเหลือทั้งหมดห้าใบนะตอนเนี้ย ก็มันมีห้าใบนะคนดูใบละเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมแล้วก็มีใบสั่งถั่วสั่งทำอีกสองใบนะ แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเราขอที่ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับมาดูกันว่ากล่องโปรโมชั่นNAMTHIPZเนี่ยมีอะไรมั่งนะผมเริ่มจากกล่องห้าสิบก่อนนะเฮ้ยเปิดกล่องแรกก็ได้ สามเอแล้วอะ ถือว่าไม่เลวนะไม่เลวไม่เลวไม่เลว เชียร์ ผมต้องใช้ macro เปิดลองดูอันนี้คือกาชาแล้วเนี่ยไอ้มีใครยังไม่ได้รีกาชานะ กาชาก็เนี่ยเป็นแบบของของเอาไว้แจกแจกไว้กลางๆโปรท้ายโปรอะดูสองล้านใช่ปะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนทำ macro กันนะดูนี่นะนี่ macro macro เปิดกล่องไว้เขาเรียกว่าเปิดทีเดียวหลายๆกล่องอ่ะนี่อย่างนี้เลย นี่ไงโอ้ใช้ macro เปิด โอ้ดูบอกแล้วใช้ macro เปิดโอ้เงา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันเปิดทีละสามกล่องนะก็คือมันตั้งโล่อะตั้งโล่สี่ห้าหกใช่ไหมล่ะนี่ โอ้ได้สาม S เล่นละกล่องห้าสิบก็มีเรนดับสาม S อยู่เมื่อกี้ตอนแรกผมได้ตัวใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตอนตอนหลังก็เปิดได้ปืน เปิดได้ปืนอ่าแล้วก็เปิดได้หัว โอ้ย โอ้ย ผมรู้สึกมันช้าว่ะเฮ้ย ไม่ทันใจผมว่ะ นี่ไงได้ได้ตัวสามเอสแล้วว่ะ โอ้ยทำไมสามเอสออกออกเยอะจังวะ rate rate drop ไม่เกลือนะโปรโมชั่นใหม่อ่ะคนดู นี่ขนาดกล่องห้าสิบปกติหลายๆเซิร์ฟน่ะถ้าถ้าสมมติมันมีกล่องร้อยห้าสิบด้วยหรือว่ากล่องสามร้อยด้วยเขาจะทำกล่องห้าสิบกากนะแต่ดูดูเหมือนว่า NAMTHIPZ เขาไม่ได้ทำกากนะเขา ใช้ rate drop สาม S เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับผม อย่าลืมนะเขาดูใครจะซื้อของมาซื้อของเลได้นะครับผมเลมีของขายนะ ดูดิสาม S ออกสองชิ้นอะดูเอาแล้วกันเขาดู ไม่เกลือนะถือว่าไม่เกลือนะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่คือผมได้สาม S สองสองเซตแล้วตอนเนี้ยใช่ปะ ไม่แย่ไม่แย่ กูชมนิดหน่อยแม่งไม่ออกเลย แม่งไม่น่าชมเลยแม่ง ชมนิดเดียวไม่ออกให้เลเลยไอเวน ชมนิดเดียวนะเนี่ยนี่ขนาดชมนิดเดียวนะเนี่ยไม่ออกให้เลเลยแม่ง ทำเป็นเล่นไหม ทำเป็นเล่นไป ผมขออนุญาตเปิดให้หมดเลยนะคลิปเนี้ย อืมเปิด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 เชีย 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 โอ้ยนี่ไงนี่ตัวนะ ก็ถือ rate drop ประมาณ rate drop ประมาณออกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สาม S อะดูจากทรงละ เซตอื่นก็จะประมาณ รวมๆกันอะเซต S บวกน่าจะห้าสิบ เซต เอส ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ สามสิบห้า เซต สาม S ก็น่าจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึง เนี่ย บอกแล้วเดาสันนิษฐานโอ้โหเซิร์ฟนี้ ผมอยู่กับ NAMTHIPZ มาเป็นสิบสิบปี แต่แต่เซิร์ฟเปิดเซิร์ฟกี่ปีวะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ NAMTHIPZ เปิดกี่ปีแล้วนะน่าจะหลายปีแล้วประมาณ สี่ห้าปีแล้วอะเอ้ยไม่ถึงหรอมั้ง เอาง่ายเป็นปีเอาง่ายเป็นปีอะหลายหลายปีจัดเลย NAMTHIPZ เสียแต่ผมไม่รู้ว่าเปิดมากี่ปีแล้วนะ แอดมินก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะ บ้าหอนด้วยแอดมิน ไม่ใช่หมายถึงแอดมิน เขานี่ไงเขาไม่ค่อยว่างเซิร์ฟเนี้ยหยอกหยอก มาครับกล่องละสิบปึ๊บ เปิดทีละสิบลูกเลย อุ้ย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 โอ้โห ขออนุญาตขออนุญาตไอ้นี่เลย ขออนุญาตทำปกคลิปเลย ขออนุญาตทำปกคลิปเลย เปิดสิบลูกไป หูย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  เซต เอส อาร์ มันเซต เอส อาร์ มันจำกัดแค่ยี่สิบเซตในเซิร์ฟนะคนดูเห็นปะ ตอนนี้คือหัวสิบเก้าชิ้นแล้วนะ เปิดอีก เปิดอีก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 โอ้โหหมดละ ได้แต่ปืนล้วนๆเลยวะยาย ได้แต่ปืนล้วนๆเลยวะ ได้ เอส อาร์ มากี่ชิ้นวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะโอ้โห ก็คือกล่อง เอส อาร์ ผมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นวะมันรวมกันใช่ปะ เอส อาร์ นี่ไง เอส อาร์ ไหนวะ ฮะ เอา เอส อาร์ นี่นี่นี่ เติมสามร้อยไปได้กี่ชิ้นนะปืนไม่ได้ผมผมผมได้ปืนเกียร์บอกกระบอกเดียวใช่ไหม ส่วนตัวหัวไม่แน่ใจอะโปรโมชั่นพันมาได้กี่ชิ้นวะ แต่หัวมีเจ็ดอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ลองสุ่มกันได้นะเดี๋ยว ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเดี๋ยวผมไปหาหนึ่งหนึ่งก่อนนะไปดักยิงกันคืนนี้ดักยิงไอ้เจ๊เจียวไป โอ้ย อืม แปลกเชี่ยมาดิ นี่ตัวแล้วเอ๊ะ มันคืออะไรวะ ทำไมอ๋อนึกว่าเซตไก่ไอ้นึกว่าเซตบอท ทำไมมันถึกจังวะ ทำไมมันถึกจังวะ เล่นห้องถึกเหรอวะเนี่ย อ๋อ ฉันไปปั๊มยา โอ้เชี่ยไม่ตายอะไรมันจะถึกขนาดนั้นวะเนี่ย ขยันเดินล่างเลยเนี่ย กูเปิด stream กูอยากจะรู้ว่าจะมีใครชนกับกูหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวจะได้คลิปลงลง YouTube น้ำทิพย์เนี่ยสัตว์ โหเฮีย เชี่ยเป็นห่าอะไรวะ หมดตัวจนได้กู มันไล่อะเฮียมันมันจะตายหลายรอบแล้วแต่มันไม่ตายสักที มันก็เลยความรู้สึกมันอยากแก้มันก็เลยอยากแก้ เออความรู้สึกเลยมันอยากแก้ เฮ้ย เลยไม่ออกเลยคนดูทำไงดี ศิลวิทย์ยืมพลังหน่อย ไม่ได้อีกทีนี้กูก็เล่นตุ๊ดเลยทีเนี้ยถ้ากูยืมพลังศิลวิทย์ ให้เลยวัดสุด วัดสุดก็ดีแล้ว
ครับ
ยิงไม่โดนเลยคนดูเนี่ย อุ้ยเชี่ย มันยิงไม่โดนเลยไม่รู้เป็นไรอ่ะ ปั๊มยาที่หลังเขาเรียกว่าปั๊มยาหลอก เขาเรียกว่าปั๊มยาหลอกเข้าใจไหมทันน้องเลย ตายดิซาตายดิมันเป็นคุยเลยไม่ตายวะไอ้เหี้ย เออไม่อยากเล่นแล้วว่าน้ำทิพย์สี่อ่ะ ไป ถึงชิบหาย โอ้ยเหี้ย โอ้โหเชี่ยกูนึกว่าจะนึกว่ากูจะวัดไม่ไหวไอ้สัตว์
ยินดีให้เธอรับไป
โอ้ยกูนึกกูจะวัดไม่ไหวอีกสักรอบนึง ชี้อ่ะวัดไหวเว้ย
โอ้ย
เป็นเฮีย ยูโปอะ
No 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 ball no ball.
โลโบโลโบคืออะไรวะ โอ้โอ้
<laughs>
ไอ้เชี่ยตัวนี้แม่งเหมือนชัยชนะง่ายจริงนะแม่งเดินลากหัวแม่งได้เลยนะ มาเด้ มุยโป <laughs> อะไรมันบอกอยู่จังหวัดอุดรธานีแม่งแต่เป็นคนเวียดนาม หาไม่ไหวเดี๋ยวไว้แบบรู้จักอุดรธานี โอ้ no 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 ชื่อแม่งตึงอย่างวะ แม่งไม่ไม่แม่งไม่ให้กูลอกดิแดกเซตแม่งเลยเฮียเนี่ย
โอ้ no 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 you
no no
no.
เป็นเฮียอะไรสัตว์แม่ง ตลกไปเฮีย
โอ้โอ้
ตลกอ่ะ สัตว์ เชี่ยนี่แม่งไอ้ไอ้เวียดนามตัวนี้แม่งแย่หลังแย่แย่หลังแฟนกู ดูมาดิ มาดิ มาดิ มาดิฮ่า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  ว้ายถึงชิบหายเลย เอ้าไม่ปั๊มยา ถึงชิบหายเลยเฮีย